ฟังไว้ด้วยความแบบสบายๆนะเพราะว่าผมไม่คิดจะตีแก๊งพวกคุณอยู่แล้ว แต่ต้องเอาสิงโตมาคุยกับพวกผมไม่ได้ครับ
ครับพี่
ไหนครับไหนคนไหนคนไหน
ตุ้ยคุยหน่อยตุ้ย
นี่ไงเข้าหน้ามา
เปิดตัดติ้ง
ยืนตรงนั้นไง
คุณลองเปิดกระเป๋าดูสิ
สวัสดีครับอันนี้แก๊ง sixty nine หรือเปล่า
นิดนึงน่ะ
ชื่ออะไรครับ
แอล
ชาวติ้งหน่อยได้ไหมอ่ะไม่ได้ยิน
ครับผม
คุณนครใช่ปะ
ครับผม ไม่ใช่
คุณนครแต่คุณรับเรื่องได้ใช่ไหมอ่ะ
ได้ครับได้
สิงโตอยู่ไหมครับ
เอไม่มั่นใจอยู่ว่าพี่รัก
ไม่แน่ใจว่าเขาเข้ามาหรือเปล่าครับหลังรี
อันนี้แก๊งคุณครูดาวกี่วันอ่ะ
7 วันครับแค่7
7 วันเหรอ ก็ใกล้หมดแล้วดิใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่เหลือไม่กี่วัน ผมถามนิดนึงดิผมติดปัญหากับคนในแก๊งคุณอ่ะคนเดียวเลย ชื่อสิงโตอ่ะครับ เดี๋ยวให้น้องผมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
มันดัง
โชคเล่าดิ
ให้โชคเล่าโชคเล่า
ก็คืออย่างนี้ก็คือว่าน้องผมเนี่ยเขาไปจกปูน แล้วเพิ่นว่า คุณสิงโตเนี่ยนะ เขาอะ มาขอปูนน้องผม ก็คือมาข่มขู่เลยล่ะว่าขอปูนได้ไหม อันนี้ลูกเขา ในขณะที่น้องผมอะ ก็ใส่เสื้อสีนี้อยู่ มีโลโก้ของคนอยู่ ถือว่าไม่ให้เกียรติ
แต่เขาอะเป็นประชาชน
ใช่
คุณส้มน้ำเสียงเป็นไงนะน้องน้องเสียงเป็นไงนะ
น้ำเสียงเป็นไงซบบอกดิ
วิเปอร์อยู่เปล่าวิเปอร์อยู่เปล่า
มึงสติ้งหน่อยน้อง
ได้ยินป่ะพี่
ได้ยินแล้ว
ผมกำลังจกอยู่ใช่ไหมมาถึงเขาแบบขอปูนได้ป่ะครับขอปูนได้เปล่า อันนี้มันลูปผมอะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ติดอยู่แล้วว่าเป็นลูปเขา ผมก็บอกถ้าลูปพี่ชายก็เอาเวลาไปเลยรอบเนี้ย แต่ปูนอะผมให้ไม่ได้ จังหวะที่ผมกำลังจะขับรถออกไปเขาวนกลับมาทำอีก ในแก๊งอะไรครับ แบบน้ำเสียงแบบตึงๆอันนี้แก๊งอะไรครับผมก็บอกว่า OP นั่นแหละครับก็จบ
คุณฟังนะครับ
ไม่ใช่หรอบนตึกอะบนตึกตึกจีเหล็กอะ
พอแล้วแค่นี้รู้เรื่องแล้วแค่นี้รู้เรื่องแล้ว
โอเค
คุณฟังนะครับคุณนครคุณฟังดีๆเลยนะ แก๊งคุณอะใกล้หมด protect แล้ว ซึ่งผมไม่สนใจหรอกว่าคุณจะมี protect อยู่ในตัวหรือเปล่า แต่ที่สิ่งที่ผมอยากให้คุณทำตอนเนี้ย ไปทำยังไงก็ได้ให้เอาตัวสิงโตมาให้ได้อะผมอยากคุย ตอนนี้เขาอยู่ไหม
เอามาคนเดียวก็ได้ครับ
ให้เขามารับฟังข่าวสารดีๆจาก OP ที่จะมอบให้
คือผมพูดตรงๆนะว่าแก๊งคุณนะผมไม่ได้แบบ อยากจะทำอะไรหรอกเพราะว่า ผมอยากให้พวกคุณได้เฉิดด้วยไงแต่ทีเนี้ยมันติดปัญหากับคนที่แบบ คนที่ไม่รู้ตัวเองอ่ะ คนที่ไม่เจียมตัวคนนึงอ่ะ
หรือพูดง่ายๆว่าเสลอ
โอ้โหโชค แรงไปโชคแรงไป
ทำยังไงดีอะครับ
น่าจะแต่ผมก็อยากให้เจ้าตัวมาตอนนี้นะแต่ไม่น่าอยู่
งั้นคุณฟังไว้ด้วยความแบบสบายๆนะเพราะว่าผมอะไม่คิดจะตีแก๊งพวกคุณอยู่แล้ว แต่ต้องเอาสิงโตมาคุยกับพวกผมไม่ได้ครับ
ได้เลยครับ
แต่ผมมี question ให้เขาทำอยู่ ผมบอกเลยนะว่ายังไงก็ปามคนในแก๊งคุณหน่อยนะครับ เวลาเขาทำอะไรอ่ะบางทีอ่ะตอนนู้นผมไม่รู้หรอกว่าเขามีแก๊งอยู่หรือเปล่าอ่ะ แต่เขาแบบโอ้โห พูดกับน้องผมด้วยน้ำเสียงที่มันเกินไปครับ
ใช่ แบบว่าคำพูดอย่างจ้าบเลยอะ เกินตัวไปหน่อย
เคสมาตึมเลยอ่ะ มาทำไม
แต่พวกคุณไม่ต้องห่วงนะ ผมไม่ได้อะไรกับแก๊งพวกคุณแน่นอนว่ามันไม่ควรนะครับ ผมก็ไม่ควรที่จะไปทำอะไรพวกคุณด้วย แต่อย่างน้อยอ่ะผมขอสิงโตนะเดี๋ยวยังไงก็พามาเจอน้องๆผมหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผม
ถ้าเป็นไปได้ถ้าคืนนี้ก็มีบางคนน่าจะอยู่อ่ะ ดึกนิดหน่อยมันไม่เกินตี 2นะครับ ถ้าตามได้ก็เดี๋ยวตามมาให้หน่อยนะครับ
เดี๋ยวให้ลุงรับเรื่องเลย
ได้ครับ เดี๋ยวผมจัดการรับไว้ให้
ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยว ต้องให้สิงโตมาฟังเองอ่ะใช่ปะโชคเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ได้ครับ
เจ้าตัวมา
ถ้าจะมีอะไรต้องเคลียร์กันเจ้าตัวต้องคุยกันเองครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวแบบเป็นการเล่นต่อคำอะไรพวกนี้เดี๋ยวมันเสียงมันเพี้ยนไงครับพอหูต่อหูผ่านไปเรื่อยเสียงเพี้ยนให้เขาฟังดีกว่า
เอามาเคลียร์กันเองดีกว่า
ใช่ว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวครับ ที่ เขาต้องรับผิดชอบอะครับ ซึ่งผมไม่เอาโยงไปเข้าแก๊งหรอก
โอเค เดี๋ยวผม
ครับไม่ต้องห่วงครับ
จัดการเรียกมาให้ครับ
ได้ครับยังไงก็ถ้าไวไวยิ่งไวได้ยิ่งดีนะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวผมรับเรื่องมาให้
ได้ครับขอบคุณมากครับ69
ครับ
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 ขอบคุณครับพี่นคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับไม่เป็นไรครับไม่ต้องย่อครับ
พี่โลกิสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่นายไม่ได้ยิน
<laughs>